สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับนาวนะโมแฟมิลี่วันนี้เราจะมาแคมปิ้งยามเย็นนะคะทุกคนอยู่ที่ห้วยเจ๊กเลยบรรยากาศดีมากๆคือแบบบรรยากาศร่มรื่นนะคะ เราก็เลยจะมาแคมปิ้งกันที่นี่ เดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำกันนะคะทุกคน ไปกันเลยว่าส้มตำเราจะน่ากินขนาดไหน เราก็ใส่กระเทียมนะคะแล้วก็ใส่พริกลงไปแซ่บๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็นี่นะคะผงนัวใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วเราก็จะโขลกนะคะ ก็ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ กินง่ายๆนะคะทุกคนเราครอบครัวเราอยู่ได้ด้วยส้มตำค่ะ ปลาร้านะคะ นัวๆเลยจ้ะ มะเขือเทศ มะนาวจ้ะ น้ำตาลปี๊บนะคะทุกคน ชิมนะคะทุกคน อืมแซ่บค่ะ เดี๋ยวใส่ผงนัวอีกนิดนึงนะคะใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย รสชาติโอเคนะคะเราก็ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยค่ะทุกคน แบบจุกๆเลยนะคะ โอ้โอเรโอเรเลยจ้า อืม ดูจ้าทุกคนเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ ดูน่าทานมากๆจ้ะ ทุกคนตอนนี้ส้มตำของเราก็เสร็จแล้วนะคะนี่น่าทานมากเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วแล้วของนโมนะคะก็จะได้ไก่กับ ไส้กรอกน่าทานแบบนี้เลยแล้วเราก็จะหุงข้าวเหนียวมาจากบ้านนะคะทุกคนนี่ เจ้านโมจกไปเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมส้มตำกันเลยนะคะทุกคน นี่คือแบบแซ่บๆเลยนะคะ อืม แซ่บมากค่ะ จะบอกว่าส้มตำทานกับต้นอ่อนทานตะวันนะคะ แล้วก็ใบมะยมอ่อนนะคะ ใบขนุน คือเข้ากันมากๆค่ะทุกคน ลองไปทำดูนะคะ คือแซ่บมากบอกเลยว่าส้มตำก็แซ่บอยู่แล้ว ยิ่งผักดิบเข้าๆนะคะ คือแซ่บมากๆ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บรรยากาศแบบ เย็นมากๆนะคะ ที่ห้วยเจ๊ก บรรยากาศน่ามานั่งแคมปิ้งมากๆเลยค่ะทุกคน คือบรรยากาศดีมากๆนะคะ ยามเย็นแบบนี้ต้องมานะคะ มานั่งเล่นมาพักผ่อนได้เลยนะคะทุกคน ก็คลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปทานก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคน เพื่อที่ให้ช่องเรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย